ปาดพี่น้องพุ่น จักเดือนแล้วนี่ ครับนี่
ก็อยู่กับมันเดือนสองหลายปีละ
บ่ บ่
ออกลูกอย่าง
อ๋อออกลูกออก
มันมันบ่แม่นปลานิลหมันเด้
อืมงามนี่เด้งามพันงามพี่น้องควายสิบเอ็ดเดือน
เออเสียเยอะ
เขาประกวดได้เด้เนี่ยเนาะจักหน่อยนี่
ได้ ครับใช้ไปสวย
สายประกวด
ใช้ไปสวย แต่ไม่เป็นไรเฮามามาละ
อืม น่ะมันคุณ
เขารู้ดีรู้ดีเขาให้โลกเออมีสายบ้าง
สายพันธุ์ไก่ตีพี่น้อง
โลกว่าก็สองโลก
อืม ไก่ต้มโลละร้อยบ่เอา
บ้า
<laughs> เอาเป็นตัวละห้าร้อยตัวละพัน
ผมมันมีซุ้มพุ่นไปท่าพุ่น
อืม เอา อันนี้ไปบ้านหมูอีกคนหนึ่งครับ แปดซักบ่ ไปไป มาอยู่หน้าเฮือนเด้อนี่เด้อ
สวัสดีครับ
ออด ปาดหมออดีตหมอนะไม่เด้อพี่น้องนี่ คนมาอยู่น้ำไห้น้ำหน้าได้นี่
เดี๋ยวมื้อนี้
เออ
พาไปเบิ่งมีหยังแหน่
แม่นบ่
เออมีหยัง
มาอยู่จักปีแล้วทั้งอยู่ตรงหน้านี่
ประมาณ ลาออกปีห้าเก้า
ปาดโถ
ห้าเก้าหกห้ามันหกปีเนาะหกปีแต่ว่าก็อยู่กับชาวบ้านนั่นละ
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยว ไปเดี๋ยวจะไปเบิ่งเพื่อนพี่น้องไปครับไป
อ่า โอเคครับไปครับ ไอ้ฝน
สายฝนมาพร้อมสายฝนครับ
อ่ะเชิญเชิญ ผมกลับ
โอ้ยมาคือหลายแต่ละ
ว้ายตำรวจย่านมาอยู่ไปยัน
มา
บ่มีหยังบ่มีหยังครับเดี๋ยวแม่บ้านดูแลให้
ครับครับครับไปไป
เชิญครับเชิญครับ
อ่ามาเบิ่งไก่พี่น้องบ่นะหลายขนาดได้ปะเนี่ย
นี่คือขอขอควายที่ที่ที่เฮ็ด
ขอขอควายติ อืมควายเพิ่น
แก้แก้ปัญหาสมัยก่อน
อืม
โบราณเฮานี่ แต่เก่าเฮานี่ควายมันสิลม
อืม
ควายสิลมนี่มันสิเหยียบขี้เหยียบอย่างนี้
อืม
ลมซ้ำท้องนี่
เลยเทปูน
ครับนี่เป็นอันอันนี้บ่แม่นว่าวันร่ำรวยแต่นี่คือการแก้ปัญหาของเกษตรกรยุคใหม่
อ่า อ๋อครับ
ที่ว่าแต่ว่าเรามีที่นอนให้มันนะ
อ่า
เออดูดูดู มีที่นอนนะ
<laughs>
มันก็จะมานอนที่ที่ของมันนะ
เออ
เนี่ย
ว่าธรรมดาตัวนี้ยัง
อ่านี่ครับพวกนี้
อันนี้ไง ยางพาราติดบ่แม่น
บ่แพงบ่แพงจากยางพาราครับบ่แพง
อืมไม่สมัยใหม่
อ่าเราเราก็เตรียมไว้ให้มัน
เออ
ตอนตอนเย็นนี่ เขาก็จะมานอน
อืม
เนี่ยเราจะมีทุกคอกเนี่ย
ควายงามเพิ่น
มีที่นอนมีที่นอน
อืมบ่ธรรมดาเลย
อันนี้ น้องมาลิน
<coughs>
ลูกพ่อวันเองจริงๆ พ่อค่าตัวล้านสองแต่ลูกนี่ไม่รู้เท่าไหร่
อืม ปาด <laughs>
เป็นลูกชายลูกชาย
อ๋อลูกชายเป็นพ่อพันธุ์เลยนะ
เก้าเดือนเก้าเดือนนี่เก้าเดือน
เก้าเดือนอ๋อยานมไปเนี่ยยาแล้ว
ยังยังยังดูดนมแม่อยู่
อ๋อ อืม
แต่แม่นี่แม่แม่ทองคำ
อืม
ฝ่ายบ้าน
ไปบ้าน
ซื้อมา
แต่พ่อพันธุ์ดี
ให้ลูกให้ลูกเก่ง
อืม
เขาดูที่การให้ลูกครับ
อืม
เขาซื้อมาแค่หกหมื่น
ตัวพุ่นเนี่ย
อันนี้
ตัวนั้น
ของแท้
ทองแท้ สายพันธุ์หยังอันนี้หรือพันธุ์ไทยคือกัน
ลูกพ่อทองสุก
อ๋อ
ลูกพ่อทองสุก
ควายงาม
ถ้าถ้าตอนไฟขึ้นราคาเนี่ยราคามันแพงซื้อบ่ได้เด้เนี่ย
แม่นบ่
ราคาตก ตอนนี้ราคา
ค่อย
ราคาควายลงเราก็เลยซื้อซื้อมาเก็บ
ลักค่อยค่อยลงบ่ตัวนี้ อืม ช่วงมันขึ้นซ้ำนี่เท่าไหร่นี่ราคา
น่าจะเกือบแสนนะ
ปาดปานนั้นบ่
อายุอายุสิบเดือนเองนี่
สิบเดือน
ทองแท้
ของแท้ตัวผู้ติ
ดูดูดู
อืม
<laughs> ไม่ธรรมดาเลยแข้งขาดูขาคนเลยครับเปรียบเทียบ
อ่าอ่าอ่า ลำสันดีเนาะ
อืมแต่ตอนนี้ปลายตกแล้วก็
อ๋อ
หุ้นน่ะนะเหมือนหุ้นเราก็
อืม อืม
ซื้อไว้
คือไป
ซื้อไว้
งามงามงาม
เขาเขาก็จะเขาก็จะคุ้นดีเลย
อืม
เขาไม่เหมือนไฟบ้านเลย พวกนี้เขาจะคุ้นคุ้นค้น
คันมันเต็มที่มันสิจักปีอะโตเต็มที่
สองปีกว่านี่น่าจะ
สองปี
น่าจะร้อยห้าร้อยสี่กว่า
อืม
ตอนนี้อยู่ที่ร้อยสามสิบหก
วันมาแล้วบัดนี้ว่าตัวละแสนบ่นี่
อ่ามาแล้วมา
มา โอ้พี่น้อง
แม่แม่แม่ แม่ทองคูณ สกปรกนิดหนึ่ง
ปลาตัวสูงเนาะ
มาใหม่มาใหม่
หุ่นดีอันนี้หุ่นดี
มาใหม่ยังยังยังกลัวคนอยู่
อืมอืมอืม
สูงร้อยสี่สิบสองครับ สมติดแล้ว
คือว่ารูปร่างดีบ่
ครับ
ซ้ำนี่
คุณล่างดี
อืม
สมติดกับ เจ้าผาแดงแห่งสถานีไฟงาม
อืม
อำเภอเพน จะซาวผ่าน
แต่รูปร่างดีนะสูงดี
นี่ครับ อันนี้ร้อยร้อยสี่สิบสอง ถ้าเขาเล่นกันจริงๆร้อยห้าสิบ อันนี้ร้อยสิบร้อยสิบสองยังไงสำนีเนาะ
อืม อายุอายุเท่าไหร่เนี่ย
สามสี่ปีสี่ปี
ห้าสิบปีอืม
ให้ลูกลูกตัวที่สองในท้อง
ลูกที่สองกำลังท้องครับพี่น้องติดสมติดแล้วผสมติดแล้ว
แม่ทอง
อืม <laughs>
<laughs> เล่นควายเล่นควาย
อืม
หมอเล่นควาย
ว่าตัวละแสนพี่น้อง แสนนี่คือยามมันลงมันบ่เนี่ยมันขึ้นแพงกว่านี้บ่
อ่า สองแสนได้
โอ้
ไปลูกไป
อืม
เขาก็ไปลูกไปไม่ต้องกัดเกี่ยวกัดแขวกัดแขวสูงสูง
<laughs> อันนี้บ่คุณ
ไงไงเขาเขาเงา น่ากลัวน่ากลัว
นี่
แต่เขาคุณนี่นะ
วิถีชีวิตอยู่น้ำทงน้ำหน้าครับแต่เฮือนเพิ่นได้อนี่บ่แมันหน้าเด้อเฮ็ดเฮือนใส่หน้าเลย ป๊าด
แต่ ไม่ใช่ครับท่านผู้กำกับอยาก
ฮะ
อันนี้ก็ไม่ได้ใช่ว่าลงทุนเกินไปแต่ว่าเราลงทุนครั้งเดียว
ทีเดียวครั้งเดียวแม่น
อันนี้หมดไปสองคิวครึ่ง
อืม
คิวหนึ่งพันแปดเป็นสามพันหกสามพันหกบวกเก้าร้อย
อืม อืม
สี่พันกว่าบาท
เออมันก็ แน่นะถาวรเนาะลงทีเดียวผมบ่แม่นไม้เออ
เป็นเออ
แต่เป็นไม้ไผ่มันก็สิได้เปลี่ยนดู
ครับ ตอนนี้พัฒนามาจากข้อข้อเห็ดข้ออย่างเด้
อืม
แรกๆบ่ได้บ่ได้เจตนาจะเลี้ยงควาย
ยังปลูกบ่เห็ดยังปลูกบ่เศร้าหรือบ่
ปลูกเห็ดก็ บ่พอไปหน้ามาหลังปลูกเห็ดเห็ดนางฟ้า
อืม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 
บ้านนี้ก็เลยยก ขึ้นมาเป็นข้อไก่ข้อไก่แล้วมาเป็นข้อควาย
อืม
ก็ใช้เหล็ก
ผลแล้วผลผลิตป่ะเนี่ยขายแน่นอนทั้งคุณ
แน่นอนครับเคยลงลงคลิปเรียวแล้ว
เออ เออ
โอ้บ่ต้องขายก็ได้ครับ
ไป
ใส่หน้า
ขายแล้วเป็นเงินแล้วนะ
อันนี้ไก่ไก่มานอนดิ
อืม
ผมกับไก่ไก่ตอนแรกจะพาไปเบิ่งอย่างเช่น
อ๋อนี่ เป็นค้อนไก่ไปน้ำตัว
ตอน เออ
คอกควายนี่ตัวนี้
แล้วมันดีอย่างไรไก่นี่ มันจะ เบิ่งแมลง
อ่าที่มาที่มา
ขี้เข็บ แมงงอดแมงเง่านี่พวกไก่พวกนี้
อืมอืม อ่า
มันจะดูแลกับ
เกื้อกูลกันกับควายพี่น้องอืม
เกื้อกูลขี้กับสมกันไป
ขี่ก็เป็นปุ๋ย เอาถามนิดนึงบัดนี้ขี่ควายนี่ ขายสอบเท่าไหร่กันเอา
ถ้าปกติบ้านเขาเขาก็ขาย
สี่สิบห้าสิบพุ่นบ่
สี่สามสอบร้อย
สามสอบร้อยอืม
สามสอบร้อยหมายถึงว่าเขากรอกเองเด้
อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้ากรอกไปส่งบ้านนี่คือสี่สิบ
นั่นอ่าอ่าอ่า สามสอบร้อยมากอกเอาเองอยู่คอก
อ่าครับ
คนซื้อ
อ่า
อ่า
แต่ถ้าให้กรอกไปส่งคือสี่สิบบาท แต่นี่คือ
ไว้ใส่เอาไปใส่ในสวนในนี้เนาะ
เขาเอาไว้ใส่ สวนในป่าหญ้า ครับป่าหญ้าเขา ป่าหญ้าเขาก็ปี
ตอนนี้มีจักโตทั้งเบิดมีซ้ำมีบ่สี่โตบ่ควายหรือ
ปีแต่ว่าสมปีแล้วล่ะ
อ่า
ก็อีกปีสองปีสามปี
อืม
ถ้าอายุ เท่าไปมันก็สิมีไปเรื่อยๆ
อืมอืมอืม
แค่นั้นนี่
ดีแล้ว
นี่
อาหาร หญ้าบ่หรือว่า
หญ้าหญ้าเนี่ยมันแรงก็เป็น
เฟือง
เฟือง เอ่อหัวแรงก็เป็น กากน้ำตาลอย่างเนี่ยก็ธรรมืดาเสริมๆเพราะพวกนี้เขา
อ ม อืม
เขาเป็นควายธรรมชาติเขาเขาจะ
ธรรมชาตินะว่า อ่าควายแบบ
มีร่างกายของเขา
พันธุ์งาม
อันนี้สิบเดือนนี่เกิดสิบสามพฤศจิกา
อ่า
สิบเอ็ดเดือน
สิบเดือน อ่า
สิบเอ็ดเดือนได้ซ้ำนี่แหละ
โอ้โห ถือถือว่างามนี่เด้งามพันธุ์งามพี่น้องควายสิบเอ็ดเดือน
เออสิบเอ็ดเดือน
เขาประกวดได้เด้เนี่ยเนาะจักหน่อยนี่
ครับใช่ไปสวย
ได้ประกวด
ใช่ไปสวย แต่ไม่เป็นไรเขามามาละ
อ่า น่ะมันคุณ
เขารู้ดีรู้ดีเขาให้เขาพูด
อืม
ตอนเย็นเขาก็จะมานอนอยู่ที่นอนกันหมด
เออ
เหมือนคน
หูเนาะ หูจักความ ครับ
ก็จะน่ารักของเขา ถ้าหมูราคาลง
ทางนี้เป็นคอกหมูพี่น้องเพิ่นเคยเลี้ยงหมู หมูราคาลงเพิ่นเซาเลี้ยงแล้ว โอ้ตะกี้ก็สิเลี้ยงหลายอยู่เด้เนาะหนึ่งสองสามสี่สี่คอกห้าคอก หมูราคาตกเศร้าเลี้ยงแล้วสัน แปดซัก เจ้าเลี้ยงหมูก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แทนตัว หุ่นทั้งหลังซาป่า เดี๋ยวจังไปเบิ่ง โอ้มาพ่อมาขามยักษ์บัดนี้ อาโถ
ขามเปรี้ยวเพชรบูรณ์
ขามเปรี้ยว ขามเปรี้ยวยักษ์ ดกขนาดหุ่น ทางนี้เป็น ขามเทศเด้ บ่เป็นหมากกว่าขามเทศ มะขามเปรี้ยวยักษ์โอ้แต่สอนเนี่ย
<laughs>
โอ้ผักหวานเพิ่นผักหวานบ้านเพิ่น
ประดับประดับประดับบารมีเออ
เอาแสดงปลูกได้แต่เนาะ
ปลูกได้อยู่ครับ
เอาอันสวนโคกเด้ที่ว่าหลายๆวันโคกเป็นไง
ครับเออกับบ่ได้ไปดูแลก็ไฟใหม่
ไปใหม่
เออนี่อยู่บ้าน
ยังบ่
ไฟใหม่กับเบิดล่ะ
เอาอยู่ธรรมชาติบ่เรือบ่
มันเรียกปลูกปลูกต้นสักอยู่โคก
บ่ใส่ซักท้องเลยเด้
เออสักทอง เมื่อก่อนนี้
อันนี้ไม่ยัง อันนี้ได้ไหมยัง
เคยเลี้ยงกบดิเลี้ยงกบเลี้ยงปลาบัดนี้
แม่นบ่
เฮ็ดบ่ไหวเฮ็ดบ่ไหว
เออเฮ็ดผู้เดียวเนาะ
เฮ็ดผู้เดียวเฮ็ด
หลาย
ทั้ง อาทิตย์การงานอย่างก็มากมายแล้วแต่
อืม
มันก็ผักหวาน
เอา ผม
ในชีวิตได้สองต้นก็โอเคแล้ว
<laughs> สองต้นกันใหญ่ๆก็พอได้แกงอยู่เด้อถ้ามันใหญ่
<laughs> นะก็เบิ่งเอาตัวละ
หุ่นมีฮอนเฮ็ด
<laughs>
เฮ็ดบด
เฮ็ดเฮ็ดบด
กระด้าง
เออ
เออเป็นเห็ดกระด้างแล้ว โดน
มะนาวมะนาว
โอ้มะนาว
มะนาวก็บ่ต้องไปซื้อเขาดอก
เออ ทำสิกินเนาะ
ครับ
มืด
เออสิบ สิบยี่สิบหลุม
เออ
แต่บ่งามดอกแต่ว่า
ปลูกหลากหลายให้ได้กินทุกอย่าง อ่าบ่ต้องเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตซุปเปอร์มาร์เก็ตอยู่สวนนี่แหละ
ว่าง เตยต้นเตย
เตยหอม
เอาไปใส่รถมันหอม
อืมเป็นขนมน้ำแหละ
อันนี้
เมียงนั่นน่ะ
อ่า
สละบ่คือต้นสละสละละกำใช่บ่
สลาสลาอินโด
สละอินโดเดี๋ยวนั้น
ทำบ่ปลูกไว้ที่ละสลาอินโด
สละอินโด
อันนี้ก็ไผ่ก็ไผ่
สั่งไผ่ป่ะนี่
ปลูกไว้แต่ไผ่เลี้ยงก็จะใส่
เอาให้เลี้ยงเตะ
เป็นนอนเนี่ยก็จะใส่ง่าย
อืม อืม เสยลำโอ้สอนเต็ดสาน้ำน้ำน้ำมีตลอดปีบ่
นี่นี่เขาเก็บมันคือบ่อบ่อใหญ่
หนาแรงกับบ่แห้งมันบ่
มะนาว
น้ำนอกกัน
กินเลยครับบ้านเฮา
ทำสิกินเนาะ อ๋อมาเบิ่งปลาบัดนี้ อู้ คุณ ขนาดยังบ่เห็นอาหารนี่ ปลายังนี่ปลานิล
อันนี้เป็นนี่
ปลาดพี่น้องคุณ จักเดือนแล้วนี่ ทำนี่
ก็อยู่กับมันเดือนสองหลายปีละ
บ่ บ่
ออกลูกอย่าง
อ๋อออกลูกออก
มันมันบ่แม่นปลานิลหมันเด้
อืม
เป็นปลานิ่น
ออก ออกแม่แพ้ลูกไป
ปลานิ่นขึ้นบ้าน
ตัวใหญ่ก็จับกินไป
อ่าเป็ดมาแล้ว
อืม
เป็ดก็มา เป็ดมีอยู่ห้าหกตัวก็
หลายหลายหลายปลา
ไข่มือแล้ว เมื่อสองหน่วยไข่กินไป
เออ
เขาก็อยู่ได้
พูน เป็ดกับปลาพูน
เออเขาก็อยู่ได้ของเขา
<laughs> ว่า
เออ
เอานึกว่าเป็ดสิมากินปลาบ่แม่นเลย
มามาเขาก็อยู่ของเขา
เออ อยู่นำกันได้
ตัวหน่อยปลาสิข้าวปลาดิ
เออเอาตอนแรกนึกว่าเป็ดสิมากินปลา
มาเขาก็อยู่ของเขา
อ๋อมากินอาหารเออกินอาหารนะพี่น้องพูน
เขาอยู่ของเขา
เอออยู่รวมกันได้
มากินมากินข้าวป่าเนี่ย
อืม
มันเยอะ
ฟังนี่บ่มีบ่หรือของเพิ่น
นี่ นี่ไง
ปลาควายนอนมันมาจาน
เบื้องต้นเขา
มันบ่ปลาติ
ควายควายต้องมานอนนี่
อ่าเพิ่นเลี้ยงควายก็เลยต้องมีบ่อให้มันมีบวกให้มันลงน้ำพี่น้องนี่
แมนแมนแมนนี่ บัวมันก็สิชนนี่ ก็สิชน
อืม เอาอันยุ่มยับนี่บนปลาบ่หรือธรรมชาติ
ก็ ก็แล้วแต่มัน
บ่แต่บ่ได้ปล่อย
บ่บ่
อ๋อบ่ได้ปล่อยอ๋อ อ๋อเป็นบวกบวกควาย
ไป
อืมนึกว่าปลา
ทั้งปีต้องต้องสูบน้ำจากนี่
มาลงให้บวก
ครับเออแย่ขาดเขาจะได้นอน
อืม
เขาจะได้นอน นอน
อืม
ทน ของเขาละ
นี่จะจ้างมาไทย
<laughs>
อ่ามันนี่
อันนี้
อันนี้เป็น
อันนี้ปลายังมาเนี่ย
เขาก็แบ่งเป็นบ่อปลาเลี้ยงมัน
ปลาเลี้ยง
เทโพ
เทโพอ๋อ
เทโพที่เคยลงคลิปแหละ
อืม
แต่ว่าถ้า ถ้าสิ้นปีนี่มันบ่ใหญ่เขาก็ดีเอาไปลงบ่อ
อันนี้อันนี้จักเดือนแล้วเนี่ยเทโพเนี่ย
สองเดือนละ
ปลาปลาเทโพ
มันมันมัน ไอ้น้ำหลากมันน้ำหลากมันออกซุ่มอยู่กับอยู่
มันออกติ อืม เทโพบ้านเฮาเอิ้นปลาปึงบ่เดียวกันบ่เนาะเดียวกันเนาะ
ปลามันบ่ใหญ่เฮาเฮาค่อยเอาแยงถ้ามันลงหมดพุ่นเนาะ
ปลาปึงปลาเทโพพี่น้อง อืม
ไงอยู่ธรรมชาติมันมัน
ฮะ
มันสิซัดขึ้นปีปีที่สอง
อืมพุ่นน่ะโอ้สอนปลาพี่น้อง
ปีแรกว่าอะไร
เออ ปลาปึงหรือปลาเทโพ
เคยมาปล่อยลงชิ้นเดียวนะสองถุง
อ่า
พอเป็นหยังปล่อยมันอยู่นี่ละ
อืม
แต่ขี้ควายด้วยนี่
นี่ หน้าเขาเพิ่นมานี่งามงามคักพี่น้องจะมันล่มเพิ่นปลา
พอหน้าแรงเอาควายมาปล่อยนี่
สอนแต่เขา
เขาก็จะขี่
อันนี้ข้าวเหนียวข้าวเจ้าเนี่ย
ข้าวเหนียวอย่างเดียว
ข้าวเหนียว ก็ขอหกติ
ครับ
ข้าวเหนียวก็ข้าวเจ้าได้แพงช่วงนี้
ครับอันนี้ปลูกปลูกปลูกกิน
เพื่อกินอ๋อ
บ่ได้บ่ได้เบิ่งราคา
บ่ได้ขาย
กินบ่
แต่ปีนี้ราคาเขาสิดีดอกเด้อพี่น้อง ราคาเขา ใครมีเขานี่สบายเลยปีนี้
งามหลายงามหลายกับ
งามหลายจนลมเนาะ
นี่นี่ ดูดูเทียบกับตัวคนถ้าลงไป
สวมหัว
ครับถ่วมอยู่แล้วนี่แค่ยังไม่ถึงเนาะ
น่ะ อืม
ถ่วมถ่วม
อืม
งามเกินไป
งามจนล่มแล้วพุ่นน่ะ
เวลารถเขามาเกี่ยวเขาก็คิดอีกราคาหนึ่ง
มันล่มเนาะ
มัน
สิยากมันสิยาก
บ่ดี
บ่ดีแม่นบ่
บ่ดี <laughs> เอางามหลาย
แก้ปัญหาจั่งใดบ่ต้องใส่ปุ๋ยได้ใส่บ่นี่
บ่ฮู้บ่ฮู้
อันนี้ได้ใส่บ่นี่ใส่ปุ๋ย
มันเป็นนาธรรมชาติอยู่แล้ว
บ่
เออของเขามันสิเทียบเท่ากันหมดนี่
เออ
เป็นเป็นเวิ้งนี่นะกว้างๆนี่ต้นข้าวจะเสมอกันหมด
แต่ว่าหน้าแถวนี้งามว่ะ
สี่สิบห้า
แสดงว่า
ร้อยไร่สองร้อยไร่นี่
ดินดีแถวนี้ดินดี
เออเป็นเป็นที่นา
มันเป็นดินหยังดินทรายหรือดินเหนียวดิน
ดินทรายดินเหนียวดินทรายปนเหนียว
ดินทราย อืมมันก็ล้วนๆพอดีซะ
ให้มันให้ดินร่วน
ดินล้วนพอดีแล้ว
อืม
สะออนเขาพี่พี่น้องลองดูนี่ออกแล้วจักหน่อยก็สิพอเกี่ยวแล้วนี่ปลายพฤศจิกาก็ได้เกี่ยวเลยเนาะแม่นบ่อ๋อมาเบิ่งไก่บัดนี้ไก่แพทย์
เออ จากไก่โลละแปดสิบอันนี้สามารถขายได้แม่ขาวพวกนี้ตัวละห้าร้อย
อ่า แม่นบ่ไก่มีเสื้อติ
โลเออมีสายปะ
สายพันธุ์ไก่ตีพี่น้อง
โลกว่าก็สองโล
อ๋อไก่ต้มโลละร้อยบ่เอา
บ่
<laughs> ต้องเอาเป็นตัวละห้าร้อยตัวละพัน
ผมมันมีซุ้มพุ่นไปท่าพุ่น
อืม
อืม <laughs> ซุ้มเด็กสมบูรณ์ซุ้มแบบป้ายเขา
ไก่
ซุ้มเด็กสมบูรณ์
เบิ่งบ่เราบ่มีความรู้นะไก่
อืม
กินแต่ไก่ต้มไก่ตีบ่รู้
ไก่อยู่นี่เคยเคยไปตีระดับประเทศมาแล้วดูดูจากคลิปมันคลิปคลิปเขียวๆอยู่หลังไป
ตัวไหน อ๋ออยู่พุ่นไปในซุ้มอ่ะ
เอ่อเอ่อบอสนี่ตัวแม่ขาว
อ๋อแม่ขาว
ก็บ่แม่นไก่แม่ธรรมดาเออเขาเขาจะมี
อ๋อที่เขียวๆอ่า อันนี้สายพันธุ์หยังนี่
สัญลักษณ์พวกพม่านั่นหมายถึงว่าทุกตัวต้มกินบ่ได้ตายเบื่อนะ
อืม อืม <laughs> ราคามันแพงกว่า
<laughs> ต้มแล้วเห็นคลิปเนี่ยมึงตกใจแล้วล่ะ
<laughs>
<laughs> ต้มต้มไก่ลูกกินนี่ไปเห็นคลิปในหม้อมึงตาย
เออ
<laughs> เขาก็ติดคลิปตั้งแต่เด็ก
แสดงว่าอันเป็นไก่สายพันธุ์ไก่ตีเบิดแม่นบ่ซุนี่อ๋อ
ๆอ่า
ไก่สายเบื่อกินบ่ได้
ไก่บ่ได้ <laughs>